มาสู่ EP ที่2นะครับ ก็ติดตามในข่าว ก่อนหน้านั้นนะครับ วันหนึ่งนะ ก็ได้พูดถึงราคาของ Bitcoin นะครับ ซึ่ง เป้าคือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ Bitcoin กำลังอยู่ใน ช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดนะครับ เนื่องจาก สถานการณ์ของ FTX นะครับ ก็เป็น สถานการณ์คล้ายๆกับปี 2014 ของ Mt. Gox นะครับ ที่โดนแฮ็กใช่ไหมนะครับ คล้ายๆแบบเดียวกันเลยนะครับ ฉะนั้นภาพรวมของ Bitcoin ตอนนี้ รายใหญ่คิดยังไง นะครับ เราก็ต้องมี reference จากหลายคนเหมือนกันนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นนักวิเคราะห์จาก พวก วิลลี่วูนะครับ Cointelegraph อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เชื่อมั่นนะครับว่าไอ้ Bitcoin เนี่ย ถ้า cycle เนี้ยโดยภาพรวม คือ 150,000 ดอลลาร์ เป็นไปได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นไปได้ นะครับ เมื่อไหร่ เราไม่รู้แต่เรา พอมีข้อมูลอยู่ตอนนี้ 2 อย่าง 1 คือหลัง halving จะเป็นช่วงของปี 2024 นะครับ ในเดือนมีนาคมก็จะเกิดการ halving นะครับ ซึ่งเราไม่อธิบายเนาะ halving คืออะไรนะครับ แต่อธิบายว่า คร่าวๆว่ามันเป็นการที่นักขุดจะขุด Bitcoin ยากขึ้น นะครับ ยิ่งจำนวน 4 ปีเขาจะทำ halving 1 ครั้ง ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 3 ครั้ง นี่จะเป็นครั้งที่ 4 ก็จะขุดยากขึ้นนะครับ Bitcoin ก็จะราคา แพงอภิมหาแพง นะครับ เนื่องจากว่ามันหายากขึ้น นักขุดที่เข้ามาขุดเขาก็ต้องการที่จะขุด Bitcoin นะครับ อันนี้เป็นประเด็นแรก ประเด็นที่2นะครับ คือเรื่องของ การอัดฉีดเงินจากรัฐบาลนะครับ จริงๆอ่ะ เราวางแผนไว้แล้วถ้าเกิดปีนี้ มันไม่ติดเรื่องของ ไอ้ สงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือว่า ผมทราบข่าวแล้วนะครับ ว่ามันจะมีการแจกเงิน นะครับ เพราะว่า ทางเดโมแครตเขาพูดไว้แล้วนะครับว่า จะมีการแจกเงินนะครับ ตั้งแต่ประมาณปี 2021 มันมีข่าวแบบโคมลอยออกมาแล้วนะ ที่มีการแจกครั้งแรกนะครับ ของพรรคเดโมแครตอ่ะ แล้วทำให้ Bitcoin ขึ้นไปถีบ 65,000 ดอลลาร์นะครับ ได้จาก 30,000 และครั้งนี้นะครับ ก็ยังต้องใช้เวลาอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการแจก แต่เขาบอกว่าในปีหน้านะครับ จะมีการแจกอีก นะครับ และเนี่ยถ้า Bitcoin ไม่มีการขยับถึง 150,000 ในช่วงก่อน การทำ halving อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ของราคา Bitcoin เลยก็ได้ นะครับ เพราะว่า ถ้า Bitcoin ครั้งนี้กลับมาเป็นตลาดกระทิงแล้วไปถึง 150,000 ได้จริง นี่อาจจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดหลัง halving ก็จะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆ อย่าไปใช้ในการเก็งกำไรแบบ 100% นะครับ ก็ต้อง พิจารณาดู แต่เอาแหละนะครับ โดยภาพรวมตอนนี้ Bitcoin นะ 150,000 นะครับ แล้ว ปัญหาคือว่า Bitcoin 150,000 แล้วไงจาน นะครับ มันก็เป็นข่าวดีสำหรับ LUNA Classic นะครับ LUNA Classic อ่ะจะเป็นเหรียญที่ได้รับอิทธิพลของ Bitcoin โดยตรงเลยนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า เหรียญคงคลังอ่ะนะครับ หรือว่าสินทรัพย์คงคลังที่อยู่ใน Terra Foundation Guard หรือในปัจจุบันก็เป็น Terra Rebel ที่น่าจะเป็นผู้ดูแลไว้นะครับ เขาก็ซื้อ Bitcoin มาเป็นส่วนหนึ่งในการค้ำประกันนั่นแหละ นะครับ ฉะนั้นมันจะเป็นเหรียญพิเศษหน่อยมากกว่าเหรียญอื่น ก็จะมี Luna Classic กับ TRX นะครับ ที่ซื้อ Bitcoin เป็น สินทรัพย์คงคลังไว้นะครับ ฉะนั้นบอกว่า Luna Classic ถึง 1 ดอลได้ไหมนะครับ ง่ายมาก นะครับ และใครบอกว่า Luna Classic จะไม่มีทางถึง 120 ดอลลาร์ หลังจาก Halving เนี่ย อาจจะถึง นะครับ หลายคนก็บอกว่า เฮ้ย มันมี 0.2% tax burn 1.2% tax burn มันเผาได้น้อย นะครับ มันก็ใช่นะครับ มันมี DApp อยู่ มีคนเข้ามาใช้โปรเจกต์เยอะ มันก็เผาไปตามสัดส่วนของตัวโปรเจกต์ นั่นก็ใช่ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า Luna Classic เนี่ยนะครับค้ำประกันโดย Bitcoin เนาะนะครับ ซึ่งต่างจากพวกสายของ Ethereum สายของตัวอื่นนะครับ ที่ ไม่ได้ใช้ Bitcoin นะครับ ก็จะมี ตัวของ TON หรือ TRX อีกตัว นะครับ ฉะนั้นผมยังเชื่ออยู่ว่ามันจะมีองค์กรนะครับที่ เกิดข่าวลือนะครับของ ทาง Binance แล้วก็ Terra Rebel ที่จะมีการเผา Luna Classic 2 ล้านล้านล้านนะครับ เพราะว่าเป้าของ Luna Classic เขาวางไว้แล้วนะ ว่าเขาจะมีการเผาให้เหลือหมื่นล้านนะครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะจะทำให้ราคาของ Luna Classic ไปถึง 119 ดอล นะครับ นั่นคือเป้าที่เกิดขึ้นตอนเดือนมีนาคม ซึ่งผมบอกเลยนะว่าเป็นไปได้นะครับ มันจะมีการเผาใหญ่แบบลัดคิว คือหมายความว่าแบบเอาอุปทานออกไปเลยคล้ายๆกับชิบะนะครับที่วิกตอรีบูทารินเอาไปเผาอะครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วปัญหาคือว่า แอดกาวหรือเปล่า119ดอลนะครับคุณคิดดู Market Cap ของ Bitcoin ใหญ่ไปถึงประมาณ 150,000 Luna Classic 119 ดอล นะครับ ผมบอกเลยว่า ราคานี้นะครับหวานเจี๊ยบนะครับ ไปถึงแน่นอนนะครับถ้ามันไม่โดนอะไรนะถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าใช้ปัจจัยตรงนี้ ถึงแน่นอน นะครับหลายคนบอกไม่มีทางถึงอุ้ยอีกกี่ชาตินะครับแต่ผมก็ย้ำนะครับว่าคุณไม่ได้มองแค่เรื่องของ Bitcoin อ่ะ คุณมองแค่การเผาของ Luna Classic ซึ่ง พวกสายโฟโมสายอะไรพวกนี้ที่ทำออกมาตอนแรกๆนะทำ คอนเทนต์แบบนี้ว่า Luna Classic กว่าจะไปถึง$1 50-60 ปีนะครับผมบอกเลยว่าเจ้าของเหรียญน่ะคนที่ทำโปรเจกต์เหรียญมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเขามีแผนวางไว้แล้วแล้วเขาไม่บอกเรา นะครับแล้วคุณก็ไม่ได้ใช้เรื่องของการเติบโตของ Bitcoin เข้ามาเป็น ตัววัดด้วย นะครับฉะนั้น ถ้าพูดถึงการเติบโตของ Bitcoin เป็นตัววัด ถึงแน่นอน นะครับคุณบอกแล้วนี่ว่าเผา 90% เติบโตเป็น 3 เท่าของ Bitcoin 4 หรือ 5 เท่านะครับจะไปถึง1ดอลลาร์ได้ อันนี้นะครับ120ดอลลาร์ถือว่าเป็น ราคา หวานเจี๊ยบนะครับมาตรฐานเลยนะครับผมเชื่อว่ายังไงเนี่ย เมื่อถึงเวลาเขาก็ต้องให้ถึงอยู่แล้ว Bitcoin ไปขนาดนั้น นะครับโดยที่คุณเคที่วูดก็บอกว่า Bitcoin เนี่ยในอนาคตนะครับจะถึง1ล้านดอล ได้ในอนาคตโดยที่ หลายคนบอกว่าโอ้ยข้อมูลนี้กาวโคตรเลยคุณเทคีที่วูดของ ARK Investment นะครับ ตอนนี้กองทุนอะไรพวกนี้ก็ล่มหมดแล้วนะครับองค์กรกับคริปโตก็ล้มละลายหมดแล้วแล้วคริปโตจะกลับมาได้ไงอย่าลืมนะครับคริปโต เป็นอะไรที่เอาชนะเงินเฟ้อไม่งั้นนะครับ อเมริกา ไม่ จ้างคนนะครับ มาล้มกระดาน FTX หรอกนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวโคมลอย นะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่ดูจากกำลังซื้อ คนซื้อเยอะมากๆนะครับและพยายามที่จะซื้อตลอดเลยในช่วงนี้อังกฤษ อเมริกาแล้วก็ทั่วโลกนะครับไม่มีใครหยุดยั้งการเติบโตของคริปโตได้นอกจากแค่ถ่วงเวลาไปเท่านั้นเอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปตอนนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เรามีกลุ่ม Luna Bitcoin ใต้คลิปนี้ทิ้งลิงก์ไว้นะครับอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate.io นะครับ พอดี กระดาน Gate.io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate.io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ มันก็จะมี ข่าวคราวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate.io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่น สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามี แอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็ เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน 24 ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เพื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน